สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดี สองพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วสวัสดี สองพันเก้าร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี สามพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะ สวัสดี สามพันแปดร้อย คนดู สวัสดี สามพันเก้าร้อย คนดูวันนี้เดี๋ยวให้ฮานอยเม็ดเดียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้ฮานอยเม็ดเดียวนะคือเพิ่งทาเซรั่มไปหน้ามันจะแบบตึงๆนิดนึง ทาเซรั่มไปแล้วหน้ามันจะแบบตึงๆนิดนึงนะคะสวัสดี สามพันเก้าร้อย คนดูด้วยสวัสดี สี่พัน คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ที่บ้านมีแก้บนนะคะวันนี้ที่บ้านมีแก้บนเอ่อเป็นครบรอบวันตายของคุณตาหนึ่งเอง เป็นครบรอบวันตายคุณตานะคะก็เลยมี มีเอ่อ แก้บน มีมีมีเอาลิเกมาเล่นนะคะ สวัสดีนะคะ สี่พันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะคะสวัสดี สี่พันสี่ร้อย คนดูสวัสดี สี่พันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยววันนี้มีฮานอยเม็ดเดียวให้ค่ะเมื่อวานให้เม็ดเดียวเก้าสี่สองนะคะวันนี้มีฮานอยเม็ดเดียวให้ เทสก่อนกัน ได้ บอกให้เบาเลยสิไลฟ์อยู่เสียงดังมากเลย สวัสดี ห้าพันหนึ่งร้อย คนดู สวัสดี ห้าพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี ห้าพันหนึ่งร้อย คนดู ด้วยนะคะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะใครเข้ามาแล้วพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยป้าขอกระเป๋าเครื่องแต่งหน้าเอเครื่องสำอางให้แม่หน่อย สวัสดี ห้าพันสามร้อย คนดูป้าไปเอาไข่ให้แม่หน่อยดิ ไอฟองน้ำอะฟองน้ำที่เป็นรูปไข่อะมันอยู่ตรงตรง ห้องรับแขกบ้านลูกอะ ห้าพันสี่ร้อย คนดูแล้วฟังให้ดีนะคะสวัสดี ห้าพันสี่ร้อย คนดูด้วยใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอ สองพันห้าร้อย แชร์หนึ่งจะให้แคปฮานอยเม็ดเดียวเรียกอาร์มให้หน่อยค่ะ อาร์มอยู่ไหมคะ ขอ สองพันห้าร้อย แชร์ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลย ขอ สองพันห้าร้อย แชร์นะคะแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะให้ทุกคน แคปเอ่อ จะให้ทุกคนแคป นอย เม็ดเดียว เมื่อวานนี้ให้เม็ดเดียวเก้าสี่สองนะคะเมื่อวานนี้ปังทุกประเทศค่ะ รัฐบาลไทยสามตัวตรงสองตัวบนล่าง ฮานอยเข้าเม็ดเดียวเข้าตัวเจาะเข้า วิ่งรูด แล้วก็ แล้วก็เอ่อ ลาวเข้าตัวเจาะบนล่าง เลย อามเช็คแชร์ให้บอสหน่อย ใครเข้ามาแล้วรอสักครู่นะคะใครเข้ามาแล้วรอสักครู่ หนูต้องไปทำเงินเดือนต่อก็เลยมาไวไปไวนิดนึง อ่ะ แคปหน้าจอค่ะลูกค้าขาแคปหน้าจอนะคะ เจ็ดพันสามร้อย คนดูแคปหน้าจอเลยค่ะใครแคปแล้วกดเจ็ดขึ้นมาค่ะใครแคปหน้าจอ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 แล้วกดเจ็ดขึ้นมาอามเช็คเลยค่ะมีคนกดเจ็ดไหม
เยอะเลยค่ะ
แคปก็กดแล้วใช่ปะ
กดแล้วค่ะ
อ่ะโอเคแคปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบแคปนะคะฮานอยวันนี้เม็ดเดียวค่ะ เม็ดเดียวตัวเดียวไม่ต้องถามนะว่านอยไหนคะแม่ แทงยังไงคะแม่ บนล่างคะแม่ไม่ต้องถามนะคะให้ขนาดนี้แล้ว ให้ขนาดนี้แล้วไม่ถามนะว่าเออต้องเล่นยังไงอะไรยังไงสวัสดีนะคะสวัสดี เจ็ดพันสี่ร้อย คนดูใครมาไม่ทันเดี๋ยววนใหม่ให้นะคะ เมื่อวานเฮงมากเฮงตั้งแต่รัฐบาลไทยหุ้นไล่มาตั้งแต่หุ้นเลยดีกว่าเมื่อวานนี้หุ้นแตกเยอะมากเมื่อวานหลุดแค่สองรอบนะคะเมื่อวานแตก ฮานอยแตกแตกรัฐบาลแตกฮานอยแตกลาวแตกหมดเลยนะคะเมื่อวานเป็นวันที่ซุปเปอร์เฮงโคตรเฮงโคตรปังของเราเลยนะคะซึ่งเลขนะคะแนวทางที่ทำนะหนึ่งก็โชว์ให้ดูแล้วว่าได้มาจากการมาจากเลขธูปเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ก๊อปไปขโมยไปแล้วภาคภูมิใจก็หนึ่งไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแนวทางหนึ่งทำมาเพื่อแบ่งปันอยู่แล้วแต่ในการที่จะก๊อปไปหรือขโมยไปแล้วไปบอกว่าเป็นของตัวเองตัวเองเป็นคนคิดอะไรแบบเนี้ยอันนั้นหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะคะก็คือแล้วแต่สะดวกทำแล้วมีความสุขก็ก็ยินดีด้วยนะคะไม่ลายแก่ใจก็ยินดีด้วยพอดีว่าเมื่อวานมีลูกเพจแคปมาให้ดูว่ามีคนให้หวยคนนึงเจ๊คนดังเออให้ ให้ลาว ตัวกันเหมือนแม่น้ำหนึ่งเลยเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรปล่อยเขานะคะเราไม่ว่ากันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าการที่หนึ่งทำแนวทางมาหนึ่งทำแนวทางมาเพื่อมาแจกอยู่แล้วสวัสดี เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนดูฟังหนึ่งก่อน หนึ่งเจอเมื่อเช้านี้มีลูกค้าหลายคนมากทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มมีมีอะไรที่แบบว่าคนงบน้อย เอฟ ได้บ้างไหมหนึ่งก็เลยบอกหนึ่งก็เลยตอบกลับไปว่าลูกค้าขาถ้าเงินน้อยงบน้อยยังไม่ต้องบูชาของเพื่อเข้ากลุ่ม ให้ติดตาม ให้ติดตามแนวทางฟรีหนึ่งไปก่อน ใครที่งบน้อยเงินน้อยยังไม่ต้องบูชาของ ให้ติดตามแนวทางฟรีหนึ่งไปก่อน เพราะว่า คุณบูชาของมาแต่ว่าคุณยังไม่มีตังคุณ คุณยังไม่ได้ศรัทธาจริงๆคุณยังไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จกับการขอพรจากสิ่งที่หนึ่งนำมาให้คนบูชาจริงๆ คุณก็ไม่ควรจะบูชาไปเพราะฉะนั้นเอาแนวทางหนึ่งฟรีๆเนี่ยไปเล่นก่อนฮานอยวันนี้หนึ่งฟันเจ็ดนะคะฮานอยวันนี้หนึ่งฟันเจ็ด เม็ดเดียวที่ชอบเลยก็คือเจ็ดเก้า สามตัวชอบห้าเจ็ดเก้า ชอบห้าเจ็ดเก้า ชอบห้าเจ็ดเก้าฟันเจ็ดนะคะวันนี้ฟันเจ็ดชอบห้าเจ็ดเก้าเอาแนวทางนี้ไปเล่นฮานอยก่อนถูกแล้วถูกเยอะค่อยกลับมาบูชากันไม่ใช่ถูกห้าบาทสิบบาทแล้วกลับมาบูชาไม่เอานะคะแบบนี้ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นนะคะแจ้งไว้เลยนะคะหนึ่งไม่ได้บอกว่าทุกคนขาหนึ่งคือแม่ค้าขายเครื่องรางก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจะนั่งขายเพื่อเรียกคนเข้ากลุ่มอย่างเดียวในทุกๆครั้งคุณไม่มีเงินยังไม่ต้องบูชาไปไม่มีกำลังยังไม่ต้องบูชาไปแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าความพร้อมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันลูกค้า เอฟ มาเมื่อคืนวันนี้ไม่ได้โอนหนึ่งก็ไม่ได้ตามไม่ได้ไล่ยอดไม่ได้จี้ไม่ได้ด่า เอฟ ไม่โอนหนึ่งก็ไม่ได้นั่งประจานเพราะว่าการที่ลูกค้า ซี เอฟ มาแล้วลูกค้าไม่โอนมันไม่ได้เกิดความเสียหายกับบริษัทหนึ่งสวัสดีเบ้าบิลูด้วยค่ะติดตามตั้งแต่ ติดตาม ตั้งแต่ติดตามมาได้เป็นสิบสิบกลุ่มแล้วค่ะแม่ขอบคุณมากๆนะคะเบ้าบิลูมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะ ลูกค้าคะสวัสดี เจ็ดพันสามร้อย คนดูหนึ่งขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ เจ็ดพันสามร้อย คนดู ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งคือลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี คือลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ลูกค้าขาไม่มีเงินไม่ต้องบูชาไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชาติดตามแนวทางฟรีกันได้หน้าไลฟ์สด วันนี้หนึ่งว่างหนึ่งมาไลฟ์ให้นะคะ วันไหนหนึ่งไม่ได้ว่างไลฟ์สดก็ไม่ว่ากันนะคะ วันไหนหนึ่งว่างมาไลฟ์ให้ติดตาม ตามซื้อฟรีได้เลยนะคะ แต่คุณยังไม่มีตังค์ฉันงบน้อยมากๆ ยังไม่มีตังค์บูชา ยังไม่รู้จักเลยปี่เซียะคืออะไร ยังไม่ต้องบูชาไป ใครยังไม่รู้จักเลยว่าปี่เซียะคืออะไร ยังไม่ต้องบูชาไป ลูกค้าติดตามแนวทางฟรีไปก่อน ขอพรขอความสำเร็จจากปี่เซียะหน้าไลฟ์สดที่หนึ่งกำลังไลฟ์อยู่ก่อนนะคะ